สวัสดีครับ พบกับหำสุยนะครับ มื้อนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ อันเอาที่ผมเอาเรื่องเลขกันเนาะ ที่เอาลงไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ รู้จักบ่ มันมีนะครับ อยู่ในป้ายทะเบียน โอ้ ห่ามึง คิดไว้อยู่ดิ นั่งเมื่อไทย แต่คิดในใจว่าตอนติดแม่งเอ้ย ออกตัวนี้ซะเนาะ ซั่น มื้อนี้แบบซื้อแล้วเจ็บหนักนะครับ ตามมา เอาเบิ่งที่นะครับ อัน ก็เลยพามันไปเอาหญ้านะครับ ให้มันเฮ็ดงานหนัก ให้มันเฮ็ดงานหนักว่า นี่ดูหน้าสวยนะครับ มึง เห็นไหม หน้าค่อยงาม ตากล้องก็เจนหัวงามได้ไหม โอ้ เสาแม่ก็ละ เสาแม่ครับ เสาแม่อีกแล้วนะ ผมสิเอาให้เบิ่งนะครับ โอ้ หัวอะไร เห็นปะ ตากล้องเห็นปะ
ก็เห็น 27 ตัวน้อยๆ ใช่ไหม
มาเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งนี้ เจ้าเบิ่งเลขตัวนี้ดิพี่น้อง เบิ่งมัน บักใหญ่นะ มันบ่ออกเนี่ย เบิ่ง บักใหญ่เนี่ย มันจ่งไว้หยังท่าน ตอนผมติดป้ายผมคิดอยู่ดิ เนี่ย ว่ามันสิออกตัวนี้น่ะ คิดไว้ซื่อๆ แต่ก็บ่ได้เว้าออกไป ก็เลยแบบ มันแม่นจังไหนวะ ให้โชคก็ได้เนาะ ให้ตัวน้อยตัวนี้ เจ็บหนักอยู่นะครับงวดนี้นะ เออ ใจเย็น ใจเย็น ก็เลยพาไปแก้หญ้า เมื่อยหลาย ไปครับ ให้เบิ่งเท่านี้ละ